สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับ ตัวเกม Cookie Run นะครับ มีกิจกรรม รับของรางวัลนะครับ ซึ่งเป็นของรางวัลก็คือตัวคริสตัล กับลูกบาศก์สายรุ้งเนี่ยอย่างละ 400 อันนะครับ ซึ่ง กิจกรรมเนี้ยมันจะร่วมกับ TikTok นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถกดปุ่มตรงนี้เลยนะ ข้างล่างของจอนะครับ ที่เขียนว่า TikTok and CookieRun Challenge นะครับ คลิกเข้าไปก็จะเป็นหน้าอย่างนี้เลย ซึ่ง เนี่ยครับ เพียงเข้าแอปก็รับไปเลย 100%นะครับ ที่เป็น ได้คริสตัล 400 อันกับลูกบาศก์สายรุ้ง 400 อันนะครับ ซึ่งเราต้องกดคำว่ารับรางวัลตอนนี้ นะครับ เนี่ยครับ ก็คือมันก็จะเด้งไปที่หน้าเบราว์เซอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ ก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ ซึ่งเราต้องเลื่อนมาตรงข้างล่างนะครับ จะมีคำว่า รับคูปองนะครับ ฉลองครบรอบ 4 ปีนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีบัญชี TikTok ก่อนนะครับ อย่างถ้าคนที่ไม่เคยใช้ TikTok มาก่อนเนี่ย ไม่เคยโหลดเนี่ย ตัวถ้ากดปุ่มเนี่ยรู้สึกจะเด้งหน้าไปที่ Play Store นะครับ ไปที่ตัวแอป TikTok นะครับ เพื่อนๆก็ต้องโหลดมาแล้วก็ สมัครบัญชี TikTok ก่อนนะครับ โอเค ก็กดรับคูปองมาเลยเนาะ ก็จะเด้งหน้ามา TikTok นะฮะ ก็จะมาหน้านี้นะครับพอมาหน้านี้อีกให้กดปุ่มคำว่าดูคูปองนะครับ ฉลองครบรอบ 4 ปีนะครับ แต่อันนี้ยังไม่มีคูปองนะ ต้องมากดตรงนี้อีกรอบหนึ่งรับคูปองนะฮะ โอเค เรียบร้อยเนาะแล้วก็กด ดูคูปองนี่ครับ อันนี้โค้ดคูปองเนี่ยแต่ละคนน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เนื่องจากผมลองกดคัดลอกคูปองและรู้สึกว่าจะ มันไม่ได้อันนั้นนะ เดี๋ยวผมต้องบันทึกก่อนสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมเอาอีกเครื่องถ่ายแล้วกันเนาะ โอเคสักครู่นะฮะ โอเคได้แล้วฮะ พอได้โค้ดคูปองปุ๊บก็ กลับเข้าไปที่ตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่ตัวเกม Cookie Run นะฮะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ใส่คูปองนะครับ ก็จะเด้งไปที่เบราว์เซอร์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนกับการกรอกคูปองทั่วๆไปครับ ก็คือให้ใส่ ID ตัวเองนะครับ อย่าง ID ผมก็ JDQHS นะครับ 8267 นะครับ ก็ใส่ ID ตัวเองเนาะนะครับ JDQHS 8267 นะครับ แล้วก็คูปองที่เรากดรับมาเมื่อกี้นะครับ อย่างคูปองของผมก็คือ TH YY 6 PP 6PP แล้วก็ F5 นะครับ F5 22 แล้วก็ X6 แล้วก็ X23 นะครับ อ่ะ พอกรอกเสร็จปุ๊บก็กดรับรางวัลเลยฮะ อันนี้ก็ ไปเช็คที่ตัวเกมนะครับว่าเข้าหรือเปล่านะ โอเค ก็จะเข้าตามนี้เลยนะครับ ก็จะได้ตัว เพชร400 กับลูกบาศก์สายรุ้งอีก400 อันนะครับ โอเค ผมแคปหน้าจอไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ทำเป็นปกคลิปนะฮะ โอเค ก็จะได้มาแล้ว ก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี บัญชี TikTok อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถเข้าไปกดรับโค้ดได้ ซึ่งอันนี้ต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวโค้ดเนี่ย แต่ละคนน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าสมมติเพื่อนๆเอาโค้ดของผมไปใส่เนี่ย ก็น่าจะขึ้นว่าโค้ดคูปองนี้ได้ถูกใช้ไปแล้วเนาะ อาจจะขึ้นประมาณนั้นนะครับ หรืออาจจะขึ้นข้อความว่าไม่มีโค้ด ในอาจจะไม่มีโค้ดในข้อมูลระบบอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปทำตามนี้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งเนาะ เนี่ยครับ ก็คือก็จะมาอยู่หน้านี้เนาะ แล้วก็กดคำว่ารับคูปองนะครับ ก็จะเด้งไปที่ TikTok อันนี้เลย แล้วก็ รู้สึกจะต้องกดรับอีกรอบนะ เนี่ยกดรับอีกรอบ แล้วก็มาที่ดูคูปองนะครับ แล้วก็นำคูปองเนี้ยไปกรอกที่ ตัวใส่คูปองนะครับ ในตัวเกมนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าไม่ยากนะ เพื่อนๆก็สามารถไป รับคูปองนะ เพื่อที่จะเอาตัวเพชร ตัวคริสตัล400 กับ ลูกบาศก์สายรุ้งอีก 400 อันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ